สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดีนะครับ ยามแลงของวันที่8เนาะครับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวกินแลงนะครับมื้อนี้ขอนำเสนอเมนูนะครับเนาะ เจียวไข่นะครับสูตรผมเองนะครับสูตรแบบบ้านๆนะครับนี่ ไข่2หน่วยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ นี่เครื่องปรุงก็สิมีไข่2หน่วยนะครับบักพริกสดเฮาหั่น หอมแดงนะครับ น้ำปลาผงชูรสนะครับใส่เข้าไปนะครับ น้ำมันพืชนะครับ แล้วก็บีบบักนาวใส่น้ำครับหน่อยหนึ่ง เราก็ทำการเทลงไปในกระทะที่เรา ตั้งไว้น้ำเดือดๆนะครับเราก็ไปจั่งซี้นะครับ ทีนี้เราจะรู้ว่ามันได้บ่ครับเราเจาะกลางนะครับ เจาะกลางเพื่อว่าให้มันไหลลงนะครับ ครับ ไข่เจียวสูตรบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สูตรผมเองนะครับ ทำนี่ครับ2หน่วยนะครับ บรรยากาศ พี่น้องให้ได้เบิ่งนะครับ อาจจะบ่งามเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ผมบ่มี ตะหลิวนะครับผมใส่ทัพพีตักแกง เฮ็ดนะครับ ไข่เจียวนะครับวันนี้ไข่เจียว ปรุงรสนะครับกินกับข้าวแล้วพี่น้อง นี่ครับข้าวหอมมะลิคือเก่านะครับผม ไล่นะครับพี่น้อง บรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะครับ เฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆนะครับ อันนี้เฮาสิพลิกเด้อพี่น้องเด้อสูตรเฮาสิพลิก ตัวนี้นะครับ ว่าเป็นตากินบ่นะครับ โอ้ยหมุนนะพี่น้องเลยบ่มี หมุนก็บ่หมุนปานใดพี่น้อง ใช้ได้นะครับ สีสวยน่ารับประทานนะครับ เหลืองงามนะครับพี่น้องอันนี้ก็ปิดไฟนะครับปึ๊บนะครับ ปิดไฟเรียบร้อยนะพี่น้องเลย ถึงมันก็ต้องมี ชะอมใส่น้ำหน่อยหนึ่งนะครับรสที่ดีแฮงตัวนี้เราบ่ได้ใส่นะครับ สูตรแบบบ้านๆนะครับ ไข่เจียวแล้วเราก็สิตำ น้ำพริกนะครับกิน ข้าวเจ้าร้อนๆนะครับ บางทีก็อาจจะบ่ตำก็ได้เพราะเรามีน้ำจิ้มอยู่นะครับ นี่ครับเรามีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่ครับ ก็สิใส่ได้อยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สุกเบิดแล้วครับเหลืองงามนะครับบัดนี้เราสิ ตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะครับพี่น้อง บรรยากาศฝากพี่น้องบ้านเฮาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเนาะ นี่ครับจบแล้วนะครับสำหรับการทำกับข้าวนะครับไข่เจียว รสเด็ดนะครับของสูตรผมเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนะครับเมนูไข่เจียวไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ